เวลาช่างผ่านไปเร็วเหลือเกินนะครับ เจ็ด ปีแล้ว น้องหมาของเราจากหมาเด็กๆน่ารักก็กลายเป็นหมาชราเดินแทบไม่ไหวแล้ว สัตว์เลี้ยงของเรานะครับ พูดไม่ได้ คุณจงต้องหมั่นสังเกตพฤติกรรมและลักษณะการกายภาพของเขาเองนะครับ เมื่อไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่าน้องหมากลายเป็นสมาชิกคนหนึ่งในครอบครัวความผูกพันแนบแน่น วันเวลาเหล่านั้นนะครับ มันจะผ่านไป เจ็ด ปีได้อย่างรวดเร็วครับ การดูแลที่ดีที่สุดนะครับสำหรับน้องหมาแก่ก็คือเป็นเรื่องของการดูแลอาหารนั่นเอง การที่น้องหมาได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนนะครับ แล้วก็เป็นประโยชน์เหมาะสมกับช่วงวัยของเขานะครับ ก็ทำให้เขามีอายุที่ยืนแล้วก็แข็งแรงมากขึ้นนะครับ น้องหมาเมื่ออายุมากขึ้นนะครับ คุณก็ต้องเรียนรู้เรื่องการโภชนาการนะครับ อาหารสิ่งไหนควรหลีกเลี่ยง อันไหนควรให้น้องทานมากขึ้นนะครับ เมื่อน้องหมาอายุเกิน เจ็ด ปีขึ้นไปนะครับ คุณควรกำหนดปริมาณเกลือในอาหารนะครับ ไม่ให้มากเกินไป เพราะมันจะส่งผลเสียกับไตนะครับ และควรหลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูงนะครับ เพื่อลดโอกาสเป็นไขมันอุดตันในเส้นเลือดด้วยนะครับ นอกจากนี้การให้อาหารเสริมกับสุนัขยังเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับ ที่นิยมมากๆด้วยนะครับ ด้วยเทคโนโลยีเดี๋ยวนี้นะครับก็สมัยใหม่นะครับ สามารถบรรจุอาหารเสริมหรือวิตามินบางอย่างนะครับ แล้วก็มีสูตรแบบต่อต้านเชื้อโรค แล้วก็ช่วยอาการบรรเทาอักเสบต่างๆได้นะครับ อาหารเสริมที่มีสารสกัดจากขมิ้นนะครับ ก็ช่วยบำรุงสมองนะครับ ป้องกันโรคอัลไซเมอร์นะครับ แล้วก็ฟื้นฟูความสมดุลระบบการขับถ่ายทางปัสสาวะนะครับ ระบบเดินอาหารนะครับ ลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือดได้นะครับ ช่วยป้องกันเบาหวานและข้ออักเสบได้อีกด้วยนะครับ อาหารเสริมจากสารสกัดเปลือกมังคุดนะครับ จะช่วยเพิ่มพลังงานและสร้างความกระปรี้กระเปร่านะครับ ต่อต้านความซึมเศร้านะครับ บรรเทาอาการอักเสบต่างๆ แล้วก็ ช่วยเรื่องโรคเบาหวาน โรคหัวใจ โรคมะเร็ง ไขข้ออักเสบได้ด้วยนะครับ น้ำมันปลาหรือกรดไขมันชนิดโอเมก้าสามนะครับ ก็จะลดการอักเสบของผิวหนัง เส้นขน บำรุงผิวหนังและเส้นขนให้แข็งแรง วิตามินรวมนะครับ ช่วยบำรุงและปรับสมดุลให้ร่างกายมีภูมิต้านทานที่ดีขึ้นนะครับ กรดอะมิโนรวมนะครับ ช่วยฟื้นฟูซ่อมแซมเซลล์ที่สึกหรอ ไม่ต้องรอให้เขาแก่งอมตาฝ้าฟางเดินไม่ไหวซะก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ถ้าเกิดเราสามารถหามาให้เขากินได้ก็ป้องกันตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับ คุณสามารถเริ่มต้นดูแลน้องหมาได้ให้สารอาหารที่ครบถ้วนกับเขาตั้งแต่วันนี้นะครับ เพราะสุนัขก็เหมือนคนครับ น้องหมามีชีวิตที่ดีก็ต้องได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างมากนะครับ ด้วยรักและหวังดีนะครับ ถ้าเกิดน้องหมาของคุณนะครับ เป็นโรคไขข้อเสื่อมนะครับ แนะนำให้หา Antinol มาลดอาการปวดลดอักเสบให้น้องสุนัข แนะนำให้กินควบคู่กับแคลเฟกเพื่อเพิ่มน้ำไขข้อกระดูกและบำรุงระบบประสาทโดยรวมนะครับ ทำให้เขาฟื้นตัวและกลับมาแข็งแรงเดินได้ปกติอีกครั้งนะครับ ด้วยรักและหวังดีไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ